เอาถุงมาใส่แล้ว
เอาถุงมาใส่ให้
<laughs>
โอ้ยเอาได้ไหมเอ่ย
เอ้ ยไม่มีคนช่วย เห็นลูกเล็กๆอย่างนี้หวานมากเลยนะ
หวาน
หวาน เก็บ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 
เราไปเอาถุงมาก่อนวะ
เก็บ <laughs> เอาละครับศึกดึงมะปาง <laughs> เอาดีๆดีๆอุ้ย
ดึงมะปาง โอ้อันนี้
ได้เยอะได้เยอะ
ดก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 
เก็บ
เก็บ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  เอาปากกันไว้
เข้าใจอย่างเงี้ย สนุกสนานเขาละ
อืม
โอ้ยดกอ่ะ
เอาจะหันหน้าไปใส่กล้องบ้างนะ
นี่
โอ้เอา
เขาเรียกพันธุ์อะไรคะเนี่ย
มะปรางหวาน
ธรรมดา มะปรางธรรมดาแต่มันทำไมหวานหวานอ่ะหวานมากๆเลย
เออ มะปรางหวานอ่ะ
เอาดูหน้าตาเจ้าของก่อนสิหวานน่ะ
แล้วของที่ปลูกใช่ไหมไม่ใช่คนเก็บนะ
อึ๊บเอา
โอ้โหไม่ก็ไม่ก็ช่วยกันช่วยกัน
เอา เนี่ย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 
เอาแค่เต็มถุงนะ
จ้าเอาเลย
อุ้ย
นุ่นนุ่นนุ่น
โอ้ย
นุ่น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 
จะแย่งเขาสิ ไอ้ต้องเก็บมึงดิ
ให้เขาเก็บไว้ดิ
เอ๊ะ
เนี่ยนุ่น
ถึงไหมเอ่ย
เอา
พี่หนูเอาพรุ่งนี้
ไหนแล้ว
นี่
โอ้ย
พี่ปอย
<laughs> เอา
เอาแค่พวงสุดท้ายแล้ว นี
เอา
่
นี่ทางใต้นี่ใต้อยู่ใต้ใบ
อุตบาย
โอ้โหหูดกดก
ตายละตายละ ไม่คิดว่าหนูจะได้มาเก็บอะไรที่มันตื่นเต้นขนาดนี้
อุ้ยอุ้ย
เก็บให้เต็มถุง
เดี๋ยวหนูจะเอาไปนั่งกินบนเครื่องบิน
อึ๊บ อึ๊บ
พี่หือเลย จริงๆ ถ้าหนูเอาไปได้หนูจะเอาไป
อ่ะพอแล้วมั้ง
หนูสงสารพี่จังเลย
ใช่ <laughs> สงสารคนโหน
หมดยัง
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
พี่
พอแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาตกอีกลูก
แม่บอกไปทำอะไรกัน แม่หนูไปขโมยเข้ามาเนี่ย
ไม่ได้ขโมยเจ้าของอนุญาตให้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
อือหือ มึงกินน้ำผึ้งเลย มึงกลับ
เอาบอก
มันจะตกมันจะตกอืม
บอก
อืม อืม อืม
ให้ตายถูก หวาน แต่ที่สำคัญยุงกัด เดี๋ยวพี่เขาไปเอาถุงมาให้ ให้ดู มันตั้งไว้ตรงไหนได้เนี่ย ดูชุด <laughs> มาเดินย่อยกันนะ มาเดินย่อยในซอย ยุงมันกัด
เคยไปเที่ยวบ้านรักยิบมา
แล้วกินข้าวอิ่มแล้วเรามาเดินย่อยนะ
อะไรคะเนี่ย
ลูกมะหวด ส่วนมากมันจะมีอยู่ภาคอีสานเยอะนะ
ค่ะ
ลูกดำๆเนี้ยกินได้ เหมือนมันสุกแล้วเหมือนลูกว่าแหละ
ใช่ค่ะสุกอะ
แต่รสชาติเหมือนลูกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ลองกินดู
หวานหวานค่ะหวาน
มันก็หวานหวานฝาดๆนะ แต่มันก็เหมือนลูกว่าแหละ แต่อย่าไปกินมันเลยมันไม่สะอาดนะ เนาะ
หากินยากนะ
หากินได้แต่ไม่กิน <laughs> ไม่เอา
ไม่กินก็กินอันนี้
ไม่กินนี่ก็ได้
<laughs> อืม
แฮทเลย หวานจนแฮท หวานจริงๆ หวานมาก ไปเอาชุดทางม้าลายนู่นมาใส่ เวลารถผ่านไปผ่านมาเขาต้องหยุด
เพราะเป็นทางม้าลาย
ใช้ทางม้าลาย
แต่ยุงเห็นมันชอบ
รถมาแล้วรถมาแล้ว รถมาแล้ว
เอาอย่าหลบสิทางม้าลายอ่ะ